โค้ชยณัฐพลศรีสมุทรนาคอัปเดตความพร้อมวอลเลย์บอลหญิงไทยยังไม่ชัวร์ใช้พรพรรณบู๊ VNL สองพันยี่สิบสี่ ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่สามบนสนามฮ่องกง จีนทีมชาติไทยอันดับ สิบสาม ของโลกประเดิมพบตุรกีอันดับหนึ่งของโลกวันพุธที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย สนามนี้ทีมชาติไทยขนนักกีฬาไป สิบหก คน โดยเพิ่มนักกีฬา สอง คนได้แก่พรพรรณเกิดปราดตำแหน่งเซตเตอร์ และวิมลรัตนพันธ์ตำแหน่งบอลสั้น และเปลี่ยนกติกาแก้วพินสลับเอาศศิภาพรจันทวิสูตรกลับเข้ามาอีกครั้ง ต้องไปตัดให้เหลือ สิบสี่ คนอีกครั้ง เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงซ้อมที่สนามแข่งขันฮ่องกงโคลิเซียม ฮ่องกงคอลิเซียม มีเวลา สอง ชั่วโมงเต็มโค้ชยณัฐพลศรีสมุทรนาควอร์มด้วยการรับเสิร์ฟและรับบอลเพื่อรุกกลับก่อนที่จะซ้อมระบบสภาพของพร้อมของทีมเวลานี้ ผู้เล่นบางคนยังไม่สมบูรณ์อาจต้องเลือกใช้ตามสถานการณ์ โค้ชยะกล่าวว่าการฝึกซ้อมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีช่วงแรกช่วงแรกก็อาจจะอืดๆนิดหน่อย แต่พอซ้อมแล้วนักกีฬาก็ดูโอเคอยู่การขึ้นตีบอลดูแล้ว เขาก็ไม่ล้าเท่าไหร่ พรพรรณยังเจ็บนิดหน่อย แต่ก็ยังเสร็จได้อยู่ส่วนเรื่องการบล็อกต้องงดหน่อย เราจะใช้หรือไม่ใช้ต้องคุยกับสตาฟและแพทย์อีกที ส่วนเพียวก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตุรกีเป็นทีมอันดับต้นๆเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่ง และมีผู้เล่นที่มีความสามารถ และก็สูงโดยเฉพาะวากัดเราก็ต้องรับมือกับเกมรุกที่หนักและรุนแรง ก็ต้องซ้อมเรื่องของการรับบอลหนักๆยุโรปเขาก็เล่นเหมือนกันทุกทีม แต่ต่างกันที่ความสามารถของผู้เล่นก็หนักหน่อย แต่ว่าเราก็จะสู้ให้เต็มที่ฝากให้กำลังใจให้พวกเราด้วย